โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนท่อน Solo เพลง Time นะครับ PLASUI PLASUI นะฮะ ไปดูกันเลย โอเค ท่อน Solo ของเพลงนี้นะครับ ก็จะมีแค่3คอร์ดเหมือนเดิม DZ2 B minor 7 แล้วก็ E7 โอเค เรามาเริ่มที่ Solo กันเลย ตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้2รอบ ก็คือเริ่มที่สายที่2นะครับ ช่องที่10 ดีดแล้วก็เขย่าสายนิดนึง แล้วก็สาย2ช่องที่12 แล้วก็ขึ้นมาที่สาย3ช่องที่11 อย่างนี้ ต่อไป ก็คือสาย2ช่องที่10แล้วก็สาย3ช่องที่9แล้วก็จบที่สาย4ช่องที่9เล่นแบบนี้2รอบนะ อีกรอบนึง ต่อไปจะเป็นท่อนนี้นะครับ โอเค ก็คือเล่นที่สาย3ช่องที่2แล้วก็สาย2นะฮะสายเปล่าดีอย่างเงี้ย3 2 3 2 3 2 3 2ต่อไปนะฮะก็เลื่อนมาที่สาย3นะฮะช่องที่7เล่นคู่กับสายที่1สายเปล่า ดีดเหมือนกัน ลองรวมกันดูก่อน โอเคต่อไป ก็คือสาย3ช่องที่9ดีดแล้วก็สไลด์ไปที่ช่องที่11ดีดตรงนี้ แล้วก็สไลด์ไป แล้วก็ดีดที่สาย3ช่องที่11ซ้ำอีกทีหนึ่ง ต่อไปก็ลงมาที่สาย2ช่องที่10อย่างนี้นะฮะ ต่อไปก็กลับมาที่สาย3ช่องที่11แล้วก็สาย3ช่องที่9รวมกันเป็นอย่างนี้นะ โอเคเอาใหม่ จะไปช้าๆนะ จะนับอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้คือ1ก็คือ4รอบ1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ ท่อนต่อนะฮะ ก็คือเล่นแต่สาย3นะครับ Hammer on นะฮะจากช่องที่9ไปที่ช่องที่11กลับมาช่องที่9ช่องที่7ช่องที่4แล้วก็ช่องที่2แล้วก็เล่นเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง จะเป็นอย่างนี้นะเริ่มจากท่อนจบของรอบที่1นะ แค่นี้ครับ โซโล่ก็จะหมดละ เดี๋ยวเล่นโซโล่ทั้งหมดให้ดู หรือว่าเล่นพร้อมกันนะฮะ เล่นช้าๆ ต่อไปก็จะเข้าท่อนร้องนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะจบฮุกละ แล้วต่อไปท่อนร้องเขาก็จะเล่นกีตาร์2ลายนะครับ ก็คือลายหนึ่งก็คือลายนี้ ก็คือดีดไปเลย แค่นี้แหละครับ ก็คือช่องที่ 11 สาย 3 สาย 2 ช่องที่ 10 แล้วก็สาย 1 ช่องที่ 12 3 2 1 2 3 2 1 2 ก็ดีดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบท่อน แล้วกีตาร์อีกตัวหนึ่งก็จะเล่นอย่างนี้ ก็คือจะเล่นที่สายที่ 5 ช่องที่ 12 สายที่ 4 ช่องที่ 9 แล้วก็สายที่ 4 ช่องที่ 12 นี้ แล้วก็สาย 3 ช่อง 9 สาย 3 ช่องที่ 11 สาย 2 ช่องที่ 10 ช่องที่ 12 สาย 1 ช่องที่ 10 ช่องแล้วก็ช่องที่ 12 แล้วก็ไล่กลับเอาไล่รวมก่อนนะ พอถึงตรงนี้ สาย 1 ช่องที่ 12 เขาก็จะไล่กลับนะครับ ก็คือ ที่สาย 1 ช่องที่ 10 แล้วก็ 12 สาย 2 แล้วก็ 10 สาย 2 11 สาย 3 9 สาย 3 12 สาย 4 9 สาย 4 แล้วก็จบที่ 11 สาย 5 แล้วก็จะลงไปใหม่ก็คือแบบนี้ กลับ ไปใหม่ กลับ โอเค ก็คือเล่นให้ครบรอบตามเพลงนะครับ ก็ลองฟังเพลงกันดูแล้วก็เล่นให้ครบรอบ แล้วตอนสุดท้ายก็คือจะไปจบที่ outro ก็เหมือน intro เลย ถ้าใครไม่ทันก็ดูแท็บเอานะครับ ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์ กดซับด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ